เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ฟังเรื่องปฏิจจสมุปบาทนี่เป็นโยนิโสมนสิการนะ ที่จะเป็นอาหารให้กับสติสัมปชัญญะ ฟังทุกวันนะจะเป็นอาหารให้กับสติสัมปชัญญะทุกวัน ไล่ดูนิดหนึ่งก่อนนะว่ามันเป็นอาหารของ สติสัมปชัญญะอย่างไรนะ อย่างพุทธเจ้าก็ตรัสสติสัมปชัญญะเกิดจาก มีอาหารจากโยนิโสมนสิการ โยนิโสมนสิการเนี่ยที่แยกแยะเห็นเหตุปัจจัยเนี่ย มีอาหารมาจากศรัทธานะคือเหตุผลนะ ศรัทธานี่ก็มีอาหารมาจากการได้สดับพระสัทธรรมคือเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะ การสดับพระสัทธรรมก็มีอาหารมาจากการได้พบสัตบุรุษนะ นั้นถ้าหลังพุทธกาลไปแล้วเนี่ย พุทธเจ้าก็ตรัสไม่มีละไม่ได้มีการพบสัตบุรุษ ก็ไม่มีอาหารในการได้สดับพระสัทธรรมในเรื่องปฏิจจสมุปบาท ก็ไม่มีอาหารในกับศรัทธานะคือเหตุผล ก็จะไม่มีศรัทธาแล้วก็จะไม่มีอาหารให้กับโยนิโสเห็นไหม เมื่อไม่มีโยนิโสก็ไม่มีอาหารให้กับสติสัมปชัญญะนะ ซึ่งหลังพุทธกาลไปแล้วเนี่ยอกุศลจะรุ่งเรืองอย่างถึงที่สุดเนี่ยกุศลไม่มีคนรู้จักเลยนะ นั้นพวกเราฟังปฏิจจสมุปบาททุกวันเนี่ยก็เป็น โยนิโสมนสิการเนี่ย แยกแยะเห็นเหตุปัจจัย เพื่อจะเป็นอาหารให้กับสติสัมปชัญญะนะทุกๆวันทุกๆขณะอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่มาต่อกันเรื่องที่ว่า นามรูป เป็นปัจจัย สฬายตนะจึงมีเห็นไหม นั้นที่บอกแล้วว่านามรูปเป็นของใครพระเจ้าข้าเนี่ยไม่ได้เป็นของใครนะ และทิฏฐิมานะว่าเรามีเราเป็นนามรูป หรือว่าไม่ยึดมั่นว่านามรูปเป็นของใครนะ ไม่ใช่เฉพาะมนุษย์นะรวมถึง นามรูปของสรรพสัตว์ต่างๆนะของม้า ของแมวของม้าแถวแถววัดนี่แหละของกระรอกก็มีไหมนามรูปกระรอกก็มีนะ นามธรรมแบบกระรอกรูปธรรมแบบกระรอกก็มีรูปธรรมแบบม้าก็มี รูปธรรมแบบ หงส์ก็มีนะหลังวัดนี่ รูปธรรมแบบนกเป็ดน้ำห่านป่า มีหมดอะแถวแถวนี้ ถ้าถามว่านามรูปเนี่ย ที่เป็นปัจจัยเกิดสฬายตนะเห็นไหมมันก็ได้เกิดไอ้ตอนที่แตกต่างไง อย่างรูปแบบม้านามรูปแบบม้าก็เกิดอายตนะแบบม้านะคือตาแบบม้า หูแบบม้าเห็นไหม ตาหูจมูกลิ้นกายใจแบบม้า นามรูปแบบกระรอกก็เป็น ตาแบบกระรอกหูแบบกระรอกเห็นหรือยังทีนี้ ว่ามันละเอียดตรงนี้นะ แต่ก็ไม่ใช่ของกระรอกจริงๆนะ หรือก็ไม่ใช่ของม้าจริงๆก็เพราะว่าไอ้นามรูปมันเกิดจากวิญญาณอย่างนั้นเกิดจากสังขารอย่างนั้น อย่างเช่นเอาหมาจิ้งจอกแถวนี้เห็นไหมปรุงไม่ใช่หมาจิ้งจอกนะแต่ยกตัวอย่างให้เห็นว่านามรูปเป็นหมาจิ้งจอกเนี่ย ก็เพราะว่าวิญญาณก็รู้การปรุงปรุงปรุงที่คุ้นชินที่พูดถึงอนุสัยเนี่ย มี มีความคุ้นชินอย่างนั้นที่จะไปจับ หนูจับไก่จับลูกเป็ดกินเห็นไหมปรุงมาอย่างนั้น วิญญาณรับรู้มันก็เลยเกิดนามรูปเป็นหมาจิ้งจอก แล้วก็ถ้าเกิดอายตนะแบบหมาจิ้งจอกก็คือต้องมีเขี้ยว แหลมๆเนี่ยมันจะไปฉีกเนื้อไก่ เนื้อเป็ดลูกอะไรกินได้ยังไงล่ะก็ต้องมีหูยาวๆมันต้องฟังเสียงหนูที่อยู่ใต้ดินนะ กระโดดตะคุบหนูในแถวๆนี้พ่อก็ไปดูกับพี่เล็กบ่อยเลยหมาจิ้งจอก เงียบๆย่องๆ กระโดดตะคุบหนูบ้าง ทุบๆดินตรงไหนดินโป่งๆหูมันก็เลยต้องตั้งๆไงใช่ไหมอายตนะหูก็ต้องเป็นอย่างนั้น ตาแบบหมาจิ้งจอกตาหูจมูกแบบหมาจิ้งจอก ลิ้นหรือฟันแบบหมาจิ้งจอกเล็บแบบหมาจิ้งจอกเห็นไหม กายก็ต้องมี มีขนมีหางเพราะมันมันไม่ได้นอน บนในบ้านเนี่ยมันนอนตามรูดินอันนี้ก็มีรูหมาจิ้งจอกนะมีโพรงหมาจิ้งจอกเห็นภาพไหม เนี่ยอายตนะ มันก็เลยเกิดขึ้นสอดคล้องอย่างนั้น ถ้านามรูปแบบแบบหงส์นะ มันก็มีตาแบบหงส์นะปากแบบหงส์นะ ปากที่แข็งๆเอาไว้เอาไว้ไซเข้าไปในดิน เอาไว้บี้บี้เปลือกหอยอะไรเงี้ยแบบเป็ดใช่ไหมมันก็ตระกูลเดียวกันนะ ไก่ก็จะมีจะงอย ปากแหลมๆเอาไว้คุ้ยเขี่ยหาตัวหนอนหาแมลง นะ มันก็จะต่างไปแล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจ อายตนะมันก็จะต่างไปจากไอ้นามรูป พูดแบบภาษาสมมุติแล้วกันนะ นามรูปแบบม้าอายตนะหกก็เป็นแบบม้า นามรูปแบบหมาจิ้งจอกไอ้หกก็เป็นแบบหมาจิ้งจอกอย่างแถวนี้ก็มีนกเหยี่ยวนะที่จับกระต่ายกินใช่ไหม นามรูปแบบเหยี่ยวมันก็ต้องมีอายตนะแบบเหยี่ยวสิ ไม่ใช่มีแต่มนุษย์แบบเดียวนะ แต่ถ้าเป็นนามรูปแบบเทวดาเห็นไหมอายตนะมันก็จะสวยฟุ้งฟิ้งแบบเทวดาแบบพรหม หรือถ้าเป็นนามรูปจากอปุญญาภิสังขารที่ร้ายๆแล้วกันนะ นามรูปเป็นแบบเปรตอสุรกายอย่างเงี้ยสัตว์นรกเห็นไหม อายตนะก็จะเศร้าหมอง ก็คือ ที่เห็นที่ เห็นเห็นเรียนๆกันแล้วกันนะ แต่พวกเปรตที่มีขน เป็นเข็มอย่างเงี้ยก็เพราะว่าไปปรุงร้ายพูดจาเสียดสีเขา นามรูปมันก็มีขนเป็นเข็มถ้าเข็มมันก็มาทิ่มแทงปากมันเองเพราะปากไปพูดจาเสียดสีพูดจาไม่ดี ลบหลู่คุณท่านดูถูกดูแคลน ดูหมิ่นอะไรที่พระเจ้าท่านตรัสก็จะมีนามรูปที่หยาบกระด้างเห็นไหม แล้วก็ออกมาอายตนะมันก็จะหยาบกระด้าง ไปด้วยเห็นไหมมันละเอียดอ่อนนะแต่ว่าตกลงอายตนะได้เป็นของใครพระเจ้าข้าไม่ได้เป็นของใครไม่ใช่ของม้า ไม่ใช่ของเหยี่ยวไม่ใช่ของหมาจิ้งจอกไม่ใช่ของมนุษย์ไม่ใช่ของเทวดาไม่ใช่ของเปรตของสุรกายหรือสัตว์นรกนะ เมื่อความความละเอียดอ่อนไปถึงขนาดนั้นเลยนะ ซึ่งมันจะคล้ายกันมากนะเกิดชาติคือการเกิดของขันธ์ห้าและอายตนะ ของสัตว์ในนิกายนั้นๆเห็นไหมตัวนี้ก็จะคล้ายกันมากเลยนะ ก็คือนามรูปกับอายตนะของสัตว์ในนิกายนั้นๆ ซึ่งก็เกิดมาจากไอ้ตัว วิญญาณและก็สังขารสังขารคือการปรุงแต่ง ส่วนไอ้ ชาติการเกิดของขันธ์กับอายตนะที่การนั้นก็เกิดจากกรรม ตัวภพซึ่งก็มีตัวเจตนาไอ้สังขารก็เป็นตัวเจตนาเห็นไหมคือสัญญาเจตนาว่ามันจะมันจะคล้ายกันนะเวลาเรียนแล้วมันจะว้าว สุดยอดจริงๆความรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเห็นไหมไม่ใช่ที่จะไม่ใช่อย่างที่พวก พวกปุถุชนทั่วไปเห็นนะมันคนละมุมกันมันคนละเรื่องกันเลย ท่านถึงท้อพระทัยนี่ไงที่จะไม่สอนนะทีแรกเพราะว่า มันเห็นตามได้ยากรู้ตามได้ยากแต่เวลาโยนิโสอย่างเงี้ยมันจะไม่เป็นหลงเตลิดเปิดเปิงได้ว่ามีเขาอยู่ในนามรูปมันไม่มีหรอกมันปรุงขึ้นมาแล้วมันไปไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วก็มีเขาในอายตนะ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจของเขาไม่มีหรอกวิจะถึงตัดไงว่า ถ้าเข้าใจปฏิสุบาทเนี่ยจะไม่สุดโต่งไปในข้างอดีตนะว่าว่าเราเป็นอะไรในอดีตแล้วมาเป็นอะไร หรือสัตว์นี้มาจากไหนแล้วแล้วจะไปเป็นไม่มีสัตว์ ที่มาจากไหนมันมีแต่เหตุปัจจัยนะไม่ใช่สัตว์นะ ที่เป็นนามรูปแบบหมาจิ้งจอกอายตนะแบบหมาจิ้งจอกพี่คนก็ชอบถามหลวงพ่อเนี่ย หมาจิ้งจอกมันทำกรรมอะไรมาไม่ใช่ไม่ใช่อายตนะหมาจิ้งจอกไม่ใช่นามรูปหมาจิ้งจอกเรียกว่าไม่มีสัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา ที่เรียกว่าละทิฏฐิมานะว่า เรามีเราเป็นสฬายตนะเห็นไหมมันไม่ใช่สฬายตนะของเราด้วย ไม่ใช่ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานะนี่เพื่อตัดเนี่ย เธอจงละสิ่งที่ไม่ใช่ของพวกเธอเสีย จะมีความสุขตลอดกาลนานเนี่ยตาไม่ใช่ของพวกเธอเห็นไหม ในเวลาเรียนปฏิจจ์เรียนอย่างนี้นะหูไม่ใช่ของพวกเธอ จมูกลิ้นกายไม่ใช่ของพวกเธอใจก็ไม่ใช่ของพวกเธอเห็นไหม เนี่ยอายตนะมันเกิดขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเราจิตเรานะ เรียนปฏิจจสมุปบาทมันจะมองคนละมุมไปเลยเพราะมันเห็นว่านามรูปเนี่ยทำให้เกิดสฬายตนะหกอย่าง สฬายหกอย่างนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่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 ของหมาจิ้งจอกไม่ใช่ของนกเหยี่ยว ไม่ใช่ของหงส์ของเป็ดของม้าหรือของคนรัสเซีย ของคนไทย นั้นอายตนะบางบางบางคนก็ได้มา ไม่สมบูรณ์แบบก็มีนะ ที่ที่เห็นบางคนก็หูไม่สมบูรณ์แบบก็มีตาที่ไม่สมบูรณ์แบบก็มีนะ ก็แล้วแต่ที่ว่าเนี่ยแหละเพราะว่ามาจากไอ้นามรูป กับวิญญาณแล้วก็ตัวสังขารนี่ไง บางทีปรุงดีผสมปรุงไม่ดีบ้างนะ ก็ได้อายตนะมาไม่ค่อยสมบูรณ์แบบกับพ่องกับแพ่งนะ ในตาไม่สมบูรณ์บ้างหูไม่สมบูรณ์บ้าง ตามเหตุปัจจัยนะ ที่ก็ก็ก็เจอมาไปก็ยังเจอมา หลากหลายนะที่ได้อายตนะมาไม่ไม่สมบูรณ์ แต่ถามว่าอายตนะเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่ได้เป็นของใคร นี่ที่พวกเราชอบสรุปว่าอ๋อมาจากกรรมเก่าอะไรเงี้ย มันก็มาจากตัวสังขารไงคือสัญญาเจตนาตัวเก่า ที่ท่านตรัสเนี่ยกายนี้ไม่ใช่ของพวกเธอไม่ใช่ของใครอื่นเป็นการปรากฏของกรรมเก่า หมายความมันรวมไปถึงม้านะ ใช่ไหมมันก็คือกายนี้ก็เป็นรูปม้าเขาว่ากรรมเก่าคือตัวสัญญาเจตนา สังขารมันปรุงมาอย่างนั้นก็ออกมาเป็นมันเปลี่ยนไม่ได้ ว่าไอ้ม้านี่จะให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นคนหนึ่งมันเปลี่ยนไม่ได้ หรือมาเป็นคนแล้วเนี่ยใช่ไหม กายนี้ก็ไม่ใช่ของพวกเธอมันเป็นกรรมเก่าจากสัญญาเจตนาตัวเก่าก็เลยเกิดเป็นคน แต่ขอเปลี่ยนเป็นม้าตรงนี้ก็ไม่ได้นะมันเป็นไม่ได้นะ อายตนะมันก็เหมือนกันนี่ไงมันก็เลยเป็นการปรากฏของกรรมเก่าใช่ไหมแต่กรรมเก่าคือการปรากฏของอายตนะเนี่ย ซึ่งมันต่างกันนะหมายความว่า อายตนะแบบม้าแบบเหยี่ยวแบบหงส์ใช่ไหมแบบหมาจิ้งจอกแบบมนุษย์ไม่เหมือนกันก็เพราะว่าไอ้กรรมเก่าคือสัญญาเจตนามันไม่เหมือนกันแต่ไม่ใช่คนนะไม่ใช่คนทำกรรมไม่ใช่ม้าไปทำกรรมเห็นไหม ถึงเวลาเข้าใจปฏิบัติเนี่ยมันจะไม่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 สุดโต่งมาเลยว่าสัตว์นี้มาจากไหน เราจะไปไหนมันไม่มีไม่มีสัตว์มันมีแต่ มีแต่ element ของสัญญาเจตนาแล้วกันนะที่ทำให้เกิดวิญญาณนามรูปแล้วก็สฬายตนะแบบแบบที่เป็นม้าหมาจิ้งจอกแบบเหยี่ยว แบบหงส์แบบเป็ดแบบไก่แบบมนุษย์หรือแบบเปรตอสุรกายสัตว์นรกแบบเทวดานี่ไงเห็นยัง นะมันละเอียดขนาดนี้นะ ตรงสนะนะเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่ได้เป็นของใคร หรือภาษาที่บุตรตอบสฬายตนะ คืออายตนะหกนี่แหละภายในหกภายนอกหกนี่แหละ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยไม่ไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำเห็นไหม มาจากตัวนามรูป และนามรูปที่ก็ไม่ใช่ ของใครอีกนะมาจากวิญญาณ มันหาไม่เจอหาตัวตนไม่เจอนะวิญญาณนี่ก็มาจากสังขารสังขารก็มาจากอวิชชาเนี่ย เห็นงี้แล้วมันก็เบื่อหน่ายสิ เบื่อหน่ายกับอายตนะเนี่ยมันไม่ใช่เราเนี่ยมันหลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นในสฬายตนะ คือไม่มั่นหมายโดยความเป็นตา ไม่มั่นหมายว่าเป็นหูไม่มั่นหมายว่าจมูกไม่มั่นหมายว่าเป็นลิ้น ไม่มั่นหมายว่าเป็นกายไม่มั่นหมายว่าเป็นใจนะและไม่มั่นหมายว่าใจว่าของเราเห็นไหม นี่ก็เบื่อหน่ายหลุดพ้นก็นิพพานในปัจจุบันนี่ไงเห็นไหม นี่คือความละเอียดอ่อนของปฏิจจสมุปบาทนะว่า ทำไปถึงนิพพานได้ในปัจจุบันทุกหัวข้อเนี่ยละทิฏฐิมานะว่าเรามีเราเป็นสฬายตนะ แล้วก็หลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นในสฬายตนะนะก็ถึงนิพพานในปัจจุบันก็คือ ไม่รู้จะไปมีราคะโทสะโมหะอะไรกับตาหูจมูกลิ้นกายใจเหล่านี้นะ หรือไม่รู้จะไปมีความโลภโกรธหลงอะไรกับตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะที่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของใครนะที่พระพุทธเจ้าตรัส ใจไม่ใช่ของพวกเธอจงละใจที่ไม่ใช่ของพวกเธอเสีย จะมีความสุขตลอดกาลนาน นี่ก็คือความหมายของ นามรูปเป็นปัจจัยสฬายตนะจึงมีแล้วก็ หลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นในสฬายตนะนะไม่ใช่ต้องตายแล้วถึง ถึงจะไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วมันมีแต่ไม่ได้ยึดมั่นว่าเป็นของเรา แล้วก็ไม่ยึดมั่นว่าเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจด้วย อันนี้ก็ขออำนวยพรให้ผู้ปฏิบัติเนี่ยเข้าใจ โยนิโสในปฏิจจสมุปบาทไว้เสมอๆจนถึงนิพพานในปัจจุบันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด